เฮ้ย งั้นเดี๋ยวช่วยแจ๊ดเลย
โอ้ มีคนเหม็นหอยฉันตาย สวัสดีจ้า ฉันชื่อ Jz Oracle และคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุก น้องคนไหนที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ย อย่าดูนะคะ และอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์ใน Facebook แทบทุกวันเลยนะ อย่าลืมไปดูและพูดคุยกันล่ะ เกม
ด่านอะไรอ่ะซอด้วย
อะไรวะด่านเกมคืออะไรเนี่ย
ด่านเกมโรงงานเนื้อกิเดียน
โรงงานเนื้อกิเดียนอ๋อด่านเกม
ด่านเกม
งงมาก
เสียงคนคนครางอยู่ทางขวามือ
อุ้ยฉันเจอซอโผล่มาที่ทีวี สวัสดีเจซีฉันรู้จักเธอ เธอไม่รู้จักฉัน ฉันอยากเล่นเกม
แต่เขาไม่อยากเล่นกับเธอ
<laughs>
เฮ้ยผมเป็นเหยื่อด้วยวะไมเคิลปะเนี่ย
อืม
อุ้ยหาปั้นดีกว่า
ไม่ใช่นะเสียงหัวใจดังมากเลยตะแกมันเดินผ่านเรา
เฮ้ยนี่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  ลินลิน
อุ้ยเกียร์ด้า
โอ้ จูกิบแน่ๆเลยค่ะ
เสียงใกล้ๆเลยมันตามใครอยู่วะเนี่ย
พีพีพีลิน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 เฮ้ยเฮ้ย
ตามต้นอยู่เหรอ
ลงล่างดีกว่า
วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันทิ้งละมันกระทืบเครื่องแหละเราดูออกว่ามันกระทืบเครื่องผมเป็นเหยื่ออย่างเงี้ยแปลว่ามันจะโมลิผมตอนสุดท้าย
อ๋อ
อ๋อแบบว่าโมลีได้เลยอ่ะ
หมายถึงว่าไอ้ที่ตีโนวันผมคนเดียวอ่ะ
อ่ะฮะนั่นอย่ามาทางหาเขาแล้วไหนว่าอยู่กับต้น
ไม่ไม่ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
โอ้ย
แจ็คหน้าทางบุงหรือเปล่า
เฮ้ยไอตัวเนี้ยสวนเดินได้เมื่อกี้สวนเหมือนกัน มันอาจจะ
อย่า
ออมหน่อยอ่ะ
ไล่แจ๊ดอยู่เหรออยากเชียง
ชา
อ่าบนล่างครับบนล่างพี่แจ๊ด
บนบนอยู่บนอยู่บน
บอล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  อย่า ไอหัวโป
ปั่นเลยปั่นเลย
ฉันจะปาซันซิลใส่เธอ เกียมยาเกียมยาสาหัวอ๋อ อ๋อ ฉันรู้ว่าเธอมีเหา นี่แน่ขอสักที
โดดจะโดดลงมาบอกนะ
โอ้ยชิบหายมันโดดได้ใช่ไหมตรงนี้
โดดได้เราจะได้หนี เพราะเราปั่นอยู่
โอ้ยเราจะได้หนีไอ้ยะพังดิ
ข้างล่างมีไม้สองแผ่นนะถ้าโดดมาออกจากห้องเลี้ยวขวาไปเจอไม้สองแผ่น
เอ้ยจะกลับอ่ะเอ้ยเอ้ยไอ้ยะ ไปแล้วโดดโดดตรงไหนวะ ขออีกรอบหนึ่ง
มันเป็นรูอ่ะ
ว้ายว้าย
จะเสร็จแล้วเครื่องข้างล่าง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอาโดนจ้าอาโดนจ้าอาโดนจ้า
สู้ค่ะ
อ้า
ดีไว้ก่อนอ้าย
ว้าย โดด
ปั่นเลย
จ้า
โดดตรงไหนอีดัก
จุกได้มาก
ไอเสียงพี่แจ๊คเป็นอย่างนั้น
มันอยู่ตรง มุมมุมอ่ะ
อ้ายอยู่แล้ว
แค่ได้ยินเสียงเครื่องที่อยู่ข้างล่างปะ เนี่ยปั่นอยู่เนี่ย
เข้าไปเวลานอน
เครื่องนี้จะเสร็จแล้วค่ะเครื่องนี้เสร็จแล้วเครื่องนี้เสร็จแล้ว
ว้าย
เออสวยมาก
ว้าย
ประตูเปิด
ไอ้เนี่ยข้างบนนั่น
อ้าย อย่า ฮียาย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 
อ้า
ฮียายอ้าย
คนอื่นปั่นเลยนิกคิวแล้วเดี๋ยวเราช่วยเอง
อ๋อ
อุ้ยมาทางนี้จริงด้วยอ้า
สักพักเลยนะแจ๊ด
อ่าฮะ
รอจนกว่าไปไล่คนอื่นอะสักพักเลย
เสียงก่อนเสียงปั่นก่อนหนึ่ง้
โอ ย
แม่แจ๊ด
พ่อต้นเออช่วยเราด้วย
ปล่อยนกปล่อยปลา
ช่วยด้วย
เฮ้ย มีฮิวฮิวให้ก่อนไหมมันอยู่ตรงนี้
อ่ะฮิวไหนฮิวไหนฮิวไหน
ปุ้งอยู่ข้างบนข้างล่าง
เฮ้ย เอ้ยอยู่ข้างบน
ข้างข้างบนค่ะข้างบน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 ค่ะนางกลับไปแล้วนะคะกลับไปแล้วนางหายตัวกลับไปแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงนั่นไงโดดไปเลยโดดไปเลย
เร็วแล้วแล้วฮิวก่อน
ขอกลับมาปั่น
โอ้ยหาเครื่องไม่เจอ
โอเคมันตามมันตามต้นมันตามต้นมันตามต้น
เออตามผมตามผม
ข้างบนมีเครื่องนะคะข้างบนมีเครื่อง
อ๋ออ๋อ ไปก่อนไม่รอแล้วนะเริ่ม มันตามเขามา
โอเคโอเค
ว้ายอ้าย อ้าย อ้าย
ไหน
อ้าย
อุ้ย
อู้
ถ้าจุดเครื่องติดแล้วอ่ะผม ผมจะเป็นเหยื่อแล้วอ่ะ
โอ้ยมันพาเขาใต้ดินได้เลยอ่ะไม่เอาอ่ะมันโดดเดี่ยวเดียวได้ในทุ่งเล่ลม
โอ้มันอยู่ปะ อยู่ค่ะ
ไอ้เครื่อง
พัด
อยู่ค่ะ
ที่จะเสร็จนี่ของใครอ่ะ
ลมเพไหลจุดหมาย
ของปุ้งของปุ้ง
แล้วแล้วนี่ก็
ปุ้งของปุ้งแปดสิบค่ะ
ยังหาเครื่องไม่เจอเลยอยู่ข้างล่าง
อุ้ยจะหลุดแล้ว
เจอเครื่องแล้ว
มันล่องหนไปแล้วอ่ะมันยืนมองอยู่
แจ๊ดเดี๋ยวเราเล่นเฟสแบบโคตรเฟสเลยนะ
เครื่องนี้เสร็จแล้วค่ะเครื่องนี้เสร็จแล้ว
โอเคมันไปมันไปมันจะไปเครื่องเสร็จอ่ะ
ไปหาเราไปหาเราไปหาเรา
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวช่วยแจ๊ดเลย
โอ้
เฮ้ยส่งคนมาช่วยหลุดมันหลุดเกมเลยไม่รู้
ปุ้งมาแล้ว ปุ้งมาแล้วพี่แจ๊คแข็งไว้ก่อน
อยู่กับเรา
แข็ง
อยู่กับ
มีคน
แข็ง
เรา
มีคนเหม็นหอย
ปุ้งมาแล้ว
มันหลุดแบบแปลกๆอ่ะ
มีคนเหม็นหอยฉันตาย
พี่ตาตื่น ใครก็ได้ปะอุ๊ยพี่ต้นมีของดื้อเก็บก่อน
<laughs> ปลูกต้นเลยปลูกต้นเลยปลูกต้น
พี่ต้นตื่น พี่ต้นนอน
เอายาเอายาบุ้งเอายาให้พี่เอายาให้พี่เอายาให้พี่เร็วๆ
นี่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 อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะนี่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 
วางกด เอายาขโมยกันขโมยจากศพแหละ
ดีแล้วมันจะได้ไอ้มันจะ
อี อีปุ้งเอายาไม่กุย <laughs> กูเห็นไม่ใช่กล่องนี้ตอนแรกไม่ใช่กล่องนี้อีเลว
ใช่มันใช่ใช่แน่
ไม่ใช่ ตอนมันเอา
แป๊บนึงซ่อมไฟล์แป๊บ
มันเอากล่องเน่าๆให้เขาแล้วเอากล่องดีๆไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ต้น
รีบฮิวรีบฮิวเดี๋ยวมันกลับมาแล้วอยู่แถวเครื่องด้วยนะเดี๋ยวมันมาเช็คหรอก
นี่ปุ๊กฮิวปุ๊กฮิวให้ปุ๊กฮิวให้ปุ๊กฮิวให้
ไม่ไม่ไม่
เครื่องนี้เสร็จยัง
ปุ๊กมีกล่องเหลืองนะปุ๊กมีกล่องเหลือง
แต่บอกไม่ได้เอาไปฮะไอคนเลว เฮ้ยลุงคนนี้ก็เป็นลมอ่ะเธอทำไงตื่นสิเธอตื่น
อุ้ยทำไงดีเนี่ย
ก็เหม็นหอยเราตายไปตรงหน้าแหละแบะเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยหาปั้นหาปั้นหาปั้นเร็ว
ไปเลยพี่แจ๊คเดินไปปุ๊กตาม
ไอ้เครื่องข้างๆนี้เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเมื่อกี้
ไม้อยู่ไหนวะ
อุ้ยห้องแดงห้องแดงเดือด
วงเราไม่ไปไหนวะ
พี่แจ๊ดมันมาเรื่อย
ไปข้างบนบ้างไหมเหมือนข้างล่างหมดแล้วอะข้างล่างหมดแล้วไปข้างบนไปข้างบน
ๆไปครับไปครับไปค่ะ
หาไม้ไม่เจอ
ข้างบนโอ้ยเจอเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องอยู่นี่ปุ้งใกล้ๆเลยเนี่ย
ปั่นครับปั่นปั่นครับปั่น
ปุ้งอย่าเพิ่งปั่นให้มันแขวนก่อนแล้วเราต้องแยกย้ายอย่าวิ่งนะ
ได้ค่ะ
ให้มันแยกย้ายแยกย้ายปุ้งแยกย้ายแอบก่อนเดี๋ยวมันมาเช็คมาเช็คแน่ๆ
เออแยกแยกแยกเอยแยกเอยแยกยาแยกเอย
มันจะมาเหยียบกันหนึ่งที น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องแรกที่ผมปั่นโดนไล่เลยดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาเหยียบเครื่องแล้ว เออมันเหยียบเครื่องแล้ว
มันเห็นแล้วค่ะแดง
มันกลับไปแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเคโอเคปั่นก่อนเตอค่อยไปก่อน ผมกลับมาปั่น
ไปไกลแล้วน่ะไปปั่นเลย
นะคะ
แล้วเนี่ยไปดูอีกเครื่องหนึ่งไกล
ถ้ามันมาแล้วบอกนะเดี๋ยวจะได้นี่กันแยกย้ายเหมือนเดิม
ๆมันมันกลับเชียร์ไปแถบแถบแถวแจ๊ส
แมวร้องแมวร้องแมวร้อง
มาร้องกลับกลับแมวร้องกลับแมวร้องแมวร้องกลับกลับ ปุ้งอย่าวิ่งสิบนาทีร้อยเท้า
ปุงย่อปุงย่ออยู่
มันเหยียบปะ
มันเห็นปุงแล้วมันเห็นปุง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 ปุงปุง
โอเคโอเคเราไปช่วยเตอร์กัน
มันเห็นปุงมันเห็นปุงปุงอ้อม ปุงหมุนปุงเออปุงโดนแปะหนึ่งแมตช์หวานๆไปแล้วค่ะ
แฟนหนึ่งแมตช์
มาเต้
<laughs>
ไอ้พับไปเลยจ้ะไปแล้ว ว้า หนึ่งแมตช์หวานๆไปแล้ว
ปุงเปไหมเก่งมาก
ไปแล้วห้องแดงเดือดห้องแดงเดือดไป ห้องแดงเดือดมาอีกสิ พับไม้ต่อหน้าเลยจ้ะ
ปั่นกันปั่นก่อนเออล่อไปล่อไปดีมากทำดือเธอทำดือ
มาสิหนึ่งแมตช์เออได้เหตุอีกหนึ่ง ไป ไป ไปไม่มีไม้ไม้ฮัลโหลไป โดนแน่โดนแน่พี่ตันรถไปอยู่อ้าไปแล้ว
<laughs> ปลูก
โอ้ย
ปลูกต้น
โอ้ย
คนลืม
ปลูกต้นมาช่วย
โอ้ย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 โอ้
<laughs>
ย โอ้ยโอ้ย
เออไกลดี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  เลิศอยู่นะปุงว่าบาป
มึงดิอ้าที่อยู่ดิ
เด่นเด่นเด่นอีหยาอีหยาอีหยาไปเลยอีหยา
อ้าไปครับดีคืออ้า ห้องแดงเดือดอ้ามึงอยู่ห้องแดงเดือดแขวนแล้วหนึ่ง
เอาเดี๋ยวห้องแดงเดือดไปอีหยา
ห้องมันแดงมากค่ะมีทีวีที่พังแล้วด้วย
อ๋อ
อุ้ยเราเจอศพต้น
อุ้ยระวังมันแถวนั้นนะ ปุงมันไปยังมันไปยัง
เราเจอศพ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ทันไหมเนี่ยเดี๋ยวสิ เร็ว เสร็จ
โนวันหรือเปล่าคะ
มันมาแล้วอะ โอ๊ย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  อุ้ยชิบหายแล้วช่วยเลยตา
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ช่วยเลย
ไปทางไหนดีคะ
ไม่
โอ๊ย
ไม่ ไม่ได้ดูดิว่าแบบว่าประตูอยู่ไหน
ประตูอยู่ในเข่ง
ประตูมันอยู่ข้างบนสองฝั่งมันจะตรงข้ามกันเลย
ไม
มันจะตรง่ข้ามกันเลยประตูอ่ะ
อุ้ย
มันจะอยู่ข้างบน
แก่แล้ว
เดี๋ยวเราด้วยอ้าวอ้าว
พุ่งอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
อ้าว
ไม่
อู้อู้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วทางขึ้น
ตา
ทางขึ้นไปทางขึ้นไปทางไป
ว้าย
ผมจะทางขึ้นแล้วกำลังไปเปิดประตู
วิ่งมาเจอผี อ้ายวิ่งมาเจอผี
ประตู
อ้าย
ว้าวโดนโอ้ my god ประตูอยู่ดิ
จัดเลย
ประตูทันไหมเปิดจะเปิดทันไหม เปิดปึ้ง
กูตายแล้วฉันตายแล้วทุกคนต้องรอด
พี่แจ๊คดิ้นก่อนดิ้นก่อน
พวกเธอต้องออกไปดิ้นไม่ได้ออกเร็วๆ
ดิ้นแล้ว
อ้า
สามสิบใกล้มาก
แปดสิบแปดสิบ
พีเตอร์
เก้าสิบ
พีเตอร์ต้องรอดพีเตอร์พีเตอร์กับปูต้องรอดโอ้แปดสิบมันเป็นทางพีเตอร์เหรอ
เก้าสิบ เออ
ยังไงดีคะ
แต่ผมออกมาเลยก็ได้นะ
ปุ้งออกเถอะออกเถอะปุ้งไม่น่ารอด โอ้ยเมื่อกี้เขาจะรอดแล้วเขาไม่น่าแบบว่าวิ่งไปหาอีเตอร์เดี๋ยวแม่งพุ่งเข้ามา ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้แจ๊ดด้วยนะ และอย่าลืมล่ะกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยอ๋อแล้วแจ๊ดก็มี Fan page ด้วยนะอย่าลืมไปกดติดตามและกดติดดาวกันด้วยล่ะบ๊ายบาย